โอ้ยไม่ได้อุ้ยปลาดุกใหญ่ตัวนู้นนู่นนู่นโอ้ไม่ได้เห็นมาปลาที่นี่นานแล้วนี่ นี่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 โอ้ทมทมนะทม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 ไอตัวนั้นตุ้ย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 
อืม
ไหน
หัวใหญ่
ไหนไหนไหนหัวใหญ่เหรอ โอ้ บานตะไทยเลย นู่นอายุอันเนี้ยนะ อย่า บานตะไทยเลยใครจะกล้ากระโดดลงไปวะนี่เฮ้ยไอตุ๊บไอตุ๊บจะลงไปไหมนี่นู่นน่ะตัวบักใหญ่บักเอฟเลยนะ เอ้ยคักกระดอกกระเดียแท้บาทนี่พูดนะ มันได้กินบ่ล่ะเฮ้ยมันมัวแต่ไอ้ทับไปอูป้าบัก อาปากบักใหญ่เลย ไม่หนู เฮ้ยมีตัวใหญ่ตัวเดียวเหรอตัวใหญ่เนี่ย
หลายตัวแต่ว่ามันหายหมดหายก็หมดอ่ะ
โอ้ โอ้โหบักใหญ่เลย ไปแล้วแล้วแล้วกลับกลับกลับแล้วแล้วกลับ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 อ้าวกลับกลับแล้วกลับกลับไหนตัวใหญ่ไปไหนหมดหมดแล้ว นี่ ชมวิวแม่น้ำ แม่น้ำตัวบักใหญ่เลยอยู่นี่